ทุเรียนของไทยเรามีกี่สายพันธุ์อะที่รู้ๆมีอะไรมีก้านยาวหมอนข้าง หมอนทองชะนีลิงมีอะไรอีกไหมแต่วันนี้ไปถามเขาดีกว่าว่าลูกค้าเนี่ยที่มาเดินตลาดพวกแม่ค้าเหมือนกันชอบกินทุเรียนสายพันธุ์อะไรถ้ายิ่งเจริญจัดบุฟเฟ่ทุเรียนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเข้าในตลาดดีกว่าไปถามดีกว่าว่าเขาชอบกินทุเรียนสายพันธุ์อะไรกันและทำไมถึงชอบกินสายพันธุ์นั้นอยากรู้อันนี้อยากรู้ก็ก็ไม่ใช่คอทุเรียนนะแต่ก็กินได้ปะ เดี๋ยวถามพี่เขาเลยดีกว่าคนแรกเลยพี่ชอบทานทุเรียนสายพันธุ์อะไรอะ
หมอนทองอะไรเงี้ย
หมอนข้างได้ไหม
มันก็มันก็
ทำไมถึงชอบหมอนทองอะ
เรียกติดปากกับหมอนทองหมอนทองมันอร่อยที่สุดแล้ว
อ๋อหมอนทองแล้วเกิดเอาก้านยาวมาให้พี่รู้ไหม
ไม่รู้
นะเขาบอกว่ากินก้านยาวอยู่เขาบอกหมอนทอง
ใช่ก็ก็ต้องเชื่อ
อ๋อ ชอบทานทุเรียนสายพันธุ์อะไรพี่
หมอนทองค่ะ
หมอนทองเฮ้ยหมอนทองอีกแล้วอะทำไมมีแต่คนชอบหมอนทองแล้วแล้วรู้ไหมฮะว่าไอ้พันธุ์เช่นหมอนทองก้านยาวหรือว่าชะนีอะไรเงี้ยต่างกันอะ
แต่รู้แค่แค่หมอนกับชะนีนะอย่างอื่นไม่รู้
อ๋อรู้แค่หมอนชะนีส่วนมากส่วนมากกินแต่
หมอนทอง
หมอนทองเพราะอะไรเพราะแม่ค้าบอกหมอนทอง
ไม่ใช่เพราะว่ามันมันเนื้อมันแน่นแล้วมันอร่อยมันกรอบกว่าอะไรกว่า
อ๋อ
พอรู้ค่ะ
ทานปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าเป็นหมอนทองถ้าตลาดยิ่งเจริญ จัด เทศกาลบุฟเฟ่ทุเรียนสนใจไหม เหรอฮะ อยากให้อยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดจัดบุฟเฟ่
สักประมาณร้อยเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ย
ไป <laughs> ปอกมาลูกหนึ่งปอกมาลูกหนึ่งนี่ขาดทุนแล้วนะ
แพงไปไหม ลูกหนึ่ง ก็ไม่รู้อ่ะ
ชอบทานทุเรียนนะพี่
ชอบ
ส่วนมากทุเรียนเนี่ยทานเป็นลูกทานเป็นชั่วโมงพี่
ทำเป็นชิ้น
เอาดีๆนะเมียด่านะ
ทำเป็นชิ้น
ทานเป็นชิ้นนะชอบทานทุเรียนอะไรพี่สายพันธุ์สายพันธุ์อะไรเออเฮ้ยมีแต่คนชอบหมอนทองว่ะ
นะ หมอนทอง ก้านยาวมันแพงไปหมอนทองก็พอ
เหรอ
อ่า
รสชาติรสชาติเป็นยังไงผมก็ไม่ได้สายทุเรียน
รสชาติเป็นไงผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
เหรอต้องกินดูนะ
ใช่ต้องลองไปซื้อกินดู
ปีละครั้งนะ
หลายครั้งก็ได้นะ
ไม่ที่มันมีฤดูของเขาไง
เราเราพวกชอบนอกฤดูไง
ถ้าตลาดยิ่งเจริญจัดบุฟเฟ่ทุเรียน ไปไหม
ไปดิ
ทานใช่ไหม
อ่า
โอเครอลุ้นกันว่ามีไหม
ได้ได้เดี๋ยวไป
อืมนะครับแต่ตอนนี้ไปไหนนะ
กลับร้านทำขนมต่อ
เอากลับร้านนะพี่กลับร้านนะ
ครับผม
ไม่ไม่ใช่นะ
อ้าวไม่ใช่จะให้ไปไหนอ่ะ
<laughs> ชอบทานทุเรียน
ก็ก็ชอบค่ะ
เหรอฮะให้ให้เกียรติเลี้ยงผมสักสักภูได้ไหมฮะ
เออสิบบาท
<laughs> ชอบทานทุเรียนสายพันธุ์อะไรอะฮะ
หมอนทองค่ะ
เฮ้ยหมอนทองอีกแล้วทำไมอะทำไมถึงแบบคนชอบกินหมอนทองกันเยอะ
ก็มันแบบมันไม่เละเนาะ
เหรอ
มันมันแบบ ถ้าเกิดกินแบบดิบหน่อยมันกรอบนอกนุ่มในอะไรแบบเนี้ย
และและก้านยาวอ่ะก้านยาวเป็นยังไง
ไม่รู้อ่ะ
เราไปซื้อนี่เราเราดูลูกทุเรียนรู้เลยว่าหมอนทอง
ไม่รู้ค่ะให้แม่ค้าเลือกให้
พอแม่ค้าบอกอ๋ออย่างนี้นี่เองวันนี้มีก้านยาวจ้าก็วันนี้ได้กินก้านยาวแล้วถ้าตลาดจัดบุฟเฟ่ทุเรียนกินไหม
ก็น่าสนใจนะ
อืมเดี๋ยววันนี้ไปหาหมูกรอบกินกัน
อ่า อ่าทำไมอ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะ
นั่นไงฝากร้านเก่งด้วย ส่วนมากทานทุเรียนสายพันธุ์อะไรอะพี่
หมอนทองค่ะ
หมอนทองอีกแล้ว เหรอฮะดูออกเลยใช่ไหมพี่ว่าทุเรียนพันธุ์หมอนทองก้านยาวหรืออะไร
ดูไม่ออกขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันเวลาซื้อมันจะมีป้ายติดอยู่
อืม
ค่ะ
พี่ชอบทานทุเรียนสายพันธุ์อะไรอ่ะ
หมอนทอง
หมอนทองอีกแล้วอ่ะทำไมก้านยาวอะไรอันอื่นไม่ไม่ไม่ชอบเหรอ
ไม่อะชอบหมอนทองที่สุดชอบแต่หมอน
ดูออกเลยเหรอฮะ
กินหมอนทองตลอด
อ๋อคือแค่ยังไม่ปอกยังไม่ปอกรู้เลยไหมว่าหมอนทอง
กิน ดูพอได้
character เขาเป็นยังไงพี่กรอบนอกนุ่มในเงี้ยเหรอ
เราชอบกรอบนอกนุ่มใน
ถ้าตลาดยิ่งเจริญจัดบุฟเฟ่ทุเรียนสนใจไหม
แพงเปล่า
ไม่แพงหรอกไม่แพงหรอก
เออถ้าไม่แพงก็สนใจ
ประมาณสี่พันนะพี่สองหัว
โอ๊ย <laughs> ตลกแล้วถ้าเป็นพันก็ไม่ไหวนะ
โอ้ย
ไม่สู้ไม่สู้
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ซื้อกินเองลูกนึง
ไม่ถึงพันนี่ไม่ถึงพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ โอ๊ยอะไรกันเยอะไป <laughs> ไม่สู้สี่เก้าเก้าอะสู้
เออครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถามเลยดิ
ครับ
ชอบทานทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
สายพาน สายพาน ลูกใหญ่ๆอ่ะพี่
สายพันธุ์ลูกใหญ่ๆ
ครับ
เอาแล้วเดี๋ยวนึกก่อนลูกใหญ่
เขาเรียกว่าชื่อ อะไรอ่ะพี่มังกรหรืออะไรไม่รู้นะ ลูกใหญ่ๆอ่ะพี่
ๆจะไม่ขัดเลยอะว่าแบบนึกนาน ไม่ยืนอยู่อย่างงี้ ยืนเย็นๆก็คงไม่ขัดอะชอบกินทุเรียนไหมเอามิว
ชอบชอบครับ
นี่ที่ เอามิวเอามิวเอามิวมาจากประเทศอะไร
มาจากประเทศเมียนมาครับ
เมียนมาเอาภาษาเมียนมาทุเรียนทุเรียนพูดว่าอะไร
ครับ ทุเรียนเขาเรียกว่าดูยินดี พูดว่าดูยินดีพี่
ดูยินดี
ใช่ครับ
ดูยินดีอุ้ยดู
ครับ
soft นะดูยินดี
ดูยินดี
เดินหรือบิน
มามาไม่เดินไม่ไปพี่ไปอยู่ที่อยู่อยู่ที่ตู้ไง
อ๋ออยู่ที่ต้นนะ
ครับ
อ๋ออันนั้นยุงที่กาหน้า
<laughs> ใช่
อ๋อ เฮ้ยไปไปไปอ๋อดูยินดี
ใช่ครับดูยินดี
มีใช่ไหม
มีมีมี
มีช่วงนี้เหมือนกันไหม
ช่วงนี้ก็มีเหมือนกันนะพี่
ฝากฝากคนดูจากทางบ้านไหมจากเมียนมาว่า อยากจะกินดูยินดีเนี่ยที่ไทยก็มีนะถ้าเกิดใครอยู่ที่ไทยเนี่ยเพื่อนเอามิวฮะ
ครับ
อยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรในไทยอ่ะก็แวะมากินที่ตลาดยิ่งเจริญได้
ครับ
อ่าเพราะว่า <coughs> ตลาดเราอ่ะ
ครับ
มีดูยินดีตลาดเขามีไหมมีแหละ
มีแต่แต่แต่
ชวนมาเที่ยวชวนมาเที่ยวหน่อย
อ่าชมมาเที่ยว ဟုတ်ကဲ့ပါနော်အာညီကိုမောင်နှမများပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တလာရင်ကျလို့ဈေးကြီးမှာဆိုရင်လည်းပဲဒူရင်ဒီရှိပါတယ်ပေါ့နော်ဒူရင်ဒီစားချင်တဲ့လူတွေဆိုရင်ဒီဘက်မှာအလွယ်တကူလာရောက်ပြီးတော့လာဝယ်စားသောက်လို့ရပါတယ်ပေါ့နော်အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျ။
ชอบทานทุเรียนไหมฮะ
ชอบค่ะ
ชอบทานทุเรียนสายพันธุ์อะไรฮะ
อ๋อถ้าเป็นชอบเหรอจะหมอนทองค่ะ
หมอนทองอีกแล้ว
เออแต่จริงๆตอนนี้ก็ชอบกระจิบนะกระจิบก็อร่อย
ทำไม เฮ้ย สายพันธุ์กระจิบเหรอฮะ
อ่ะฮะ รู้จักไหมคะ
เดินเดินได้เลยพี่ นึกไม่ออกฮะถ้าตลาดยิ่งเจริญจัดบุฟเฟ่ทุเรียนสนใจไหมฮะ
อืมสนใจไหมสนใจค่ะ
อ๋อหมอนทองนะฮะ ระหว่างอยู่ในลูก หมอนทองกับก้านยาววางคู่กันดูรู้ไหมฮะว่าอันไหนคือหมอนทองไหนคือก้านยาว
ถ้าลูกใช่ไหมลูกดูออกค่ะ
อ๋อเปิดพูมาแล้ววางภูคู่กัน
อ่าฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่เคยเทียบแต่ถ้าเป็นลูกอะรู้ค่ะ
อ๋อแต่พอทานก็รสชาติก็ต่างกันอีก
ใช่ ใช่ใช่ต่างแน่นอน
โอ้ยตัวจริงตัวจริงตัวจริง
กันยาวราคามันจะหนักอะราคามันแพง
ชะนี
ชะนีเม็ดมันเยอะ
แล้วตะกี้อะไรนะที่เขาบอกอ่ะ
พวงมณีเหรอคะ
มีพวงมณีแล้วก็มีอันหนึ่งตะกี้อะไรกระจิบกระจิบ
กระจิ๊บพี่ไม่เคยทาน
เหรอมีใช่ไหมอันเนี้ย
มีมีลูกเล็กๆเม็ดเล็กๆทำไมเหรอคะ
เหรอฮะ เหรอฮะอ๋อ ถ้าตลาดยิ่งเจริญจัดบุฟเฟ่ทุเรียนสนไหม
ที่ชอบ
เหรอ
ราคาแรงไหมคะ
ไม่ถึงพันแน่นอนประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท น่าสนใจ
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งคน
อ่าทานเลยยาวๆโอ้ยพี่พูดเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
ให้ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ
สำหรับวันนี้ที่ลงมานะครับคนรู้สึกว่าชอบทุเรียนหมอนทองกันเยอะมากเลยสำหรับพี่ครับ พี่ชอบทุเรียนอะไรฮะ
ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ
<laughs> ทรงอย่างแบดได้ไหม
ไม่ไหวครับ
ไม่ได้ก็ ฝากด้วยนะครับทุเรียน ทำให้ผมอยากรู้เลยว่าระหว่างซื้อหมอนทองก้านยาวแล้วเรามาเทียบกันดูว่ามันต่างกันยังไงเพราะว่าไม่ใช่สายทุเรียนไงแต่ว่าถามมาทั้งหมดเนี่ย ทุกคนจะพูดคำเดียวกันเลยว่าหมอนทองหมอนทอง นะครับสำหรับ อี พี นี้ถามไปเรื่อย อี พี หน้าอาจจะกินไปเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย